ก็โอเคครับผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยกันทุกๆท่านกันเลยนะครับผมก็วันนี้ก็ผมเองออมสักกลินนะครับสำหรับวันนี้นะเราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับทางด้านของการอัปเดตใหม่ของทางด้าน map ro-Ghoul กันอีกเช่นเคยครับผมโดยวันนี้นะครับผมเราก็จะมีถึง2อัปเดตกันเลยทีเดียวแต่ก่อนที่ทุกคนอยากจะไปรู้ว่ามันอัปเดตเกี่ยวกับอะไรก็เอานิ้วชี้ของพวกท่านเนี่ยไปกดปุ่มไลค์กันคนละทีหน่อย ขอสักคนละไลค์นะครับผมเดี๋ยวเราเริ่มต้นคลิปกันเลยครับผมโดยอัปเดตแรกจะเป็นทางด้านของอัปเดต เทรนเนอร์ใหม่อีกแล้วครับผมโดยเทรนเนอร์ที่เราจะมาอัปเดตวันนี้มันจะเป็นเทรนเนอร์ที่มีชื่อว่า Hideyoshi นากาชิกะนะครับผมโดยไอ้เจ้า Hideyoshi นากาชิกะครับผมเวลาเราทำ quest มา1ครั้งเราจะได้ 10% นะครับผมนะแล้วก็ทุกๆการทำ1ครั้งเราจะได้ทุกๆ5เลเวลเดี๋ยวเราจะมาฝึกกันเลยว่ามันเป็น quest เกี่ยวกับอะไรนะครับผม ฮะคือยังไงอ๋อเข้าใจแล้วคือให้ทำเหมือนมันใช่ ใช่ไหมให้ทำเหมือนกันอ๋อโอเค คือให้ทำเหมือนกับมันแค่นั้นเอง ซึ่ง quest นี้ค่อนข้างจะง่ายมากๆ <laughs> เนี่ยคือแบบทำแค่นี้ ไม่มี fail ด้วย คือยังไงก็ทำทันอยู่แล้วคือยังไงก็ คือมันไม่มี fail คือค่อนข้างจะง่ายเลยทุกคนเห็นภาพเมื่อกี้นี้ไหมเดี๋ยวผมจะ ทำภาพช้าโดยทีทุกคนก็จะเห็นว่ามันจะให้เราทำตามไอ้ทางด้านของ Hideyoshi นะผมก็ให้เราทำตามไปทำคือไอ้ตรงรูป9บล็อกเมื่อกี้เนี่ยเป็นยังไงให้ทำตามนะครับผมโดยให้ถ้าอันไหนมันเป็นสีดำให้เราคลิก อันไหนเป็นสีขาวไม่ต้องไปคลิกมันคืออย่างตอนแรกผมเล่นผิดนะก็นั่นแหละก็ให้เราทำการคลิกไปนะก็ตรงไหนที่มันให้คลิกก็ให้เรากดคลิกไป นะครับผมตรงบล็อกไหนเป็นสีดำก็คลิกไปประมาณนั้นนะ ก็นี่เห็นไหมเราเวลาเราทำเนี่ยเราก็จะได้เลเวลขึ้นมา5เลเวลนั่นเองนะครับผมแล้วเราจะได้ 10% นะครับผมนี่เห็นไหมทุกๆการฝึก1ครั้งเราจะได้ 10% นั่นหมายความว่าอะไรถ้าเราทำเทรนเนอร์ครบเสร็จ1ตัว ก็คือตัวเนี้ยเราจะได้ทั้งหมด50เลเวลครับผมโดยถ้าเราทำเทรนเนอร์ตัวนี้ครบเนี่ยสิ่งที่เราจะได้ กลับคืนมาเนี่ยค่อนข้างจะดีมากๆครับผมโดยทางด้านของเทรนเนอร์ตัวนี้ถ้าเราทำมันเสร็จครบ1ตัวนะเราจะได้ทางด้านของ EXP จากการดูดสดเพิ่ม ตัวละ25ครับผมนั่นหมายความว่าอะไร ก็ ให้เราเรียกว่าคือ ถ้าเราดูทางด้านของ low rank low rank ทุกคนจำ low rank ได้ไหม low rank เนี่ยได้ XP ทั้งหมด80 ถ้าเราทำไอ้ เทรนเนอร์ของทางด้านของไอ้ Hideyoshi เนี่ยเสร็จ แล้วเราก็เอา EXP 80 เนี่ย ไปบวกกับ 25 ของทางด้านของ low rank นั่นหมายความว่าอะไร ก็คุณจะได้ XP จากการดูดศพของ low rank ทั้งหมด 105 XP ครับผม และแค่นั้นยังไม่พอความพิเศษของตัวนี้คืออะไรรู้ไหม มันคูณ 2 ด้วย คือถ้าพูดตรงๆว่าถ้าใครมี game pass คูณ 2 คุณทำไอ้ตัวนี้ไปเลย มันคุ้มมาก โดยถ้าเราจะดูดทางด้านของ low rank ใช่ไหมเราก็เอา 80 เนี่ย ไปคูณ 2 ก่อน ก็ได้ 160 อ่ะ แล้วไปเล่าเป็นยังไงต่อ และไอ้160 เนี่ย เราก็เอามาบวกกันเนี่ย 25 คูณ 2 เป็น 50 เอา 160 มาบวกกับ 25 เอ้ย เอามาบวกกับ 50 เราจะได้เป็น 210 ครับ ซึ่งทุกคนลองดูดีๆ low rank ตัวเดียวเนี่ย เทียบเท่ากับ high rank ได้เลยนะ แล้วถ้าทุกคนลองคิดดูว่าถ้าเกิดมันเป็นการ high rank อ่ะ เอา high rank 160 160 คูณ 2 เป็น 320 และเอา 50ไปบวก คุณได้ 370 XP คือแม่งโคตรเยอะ คือแม่งแบบ ผมค่อนข้างจะแปลกใจกับอัปเดตนี้มากว่าแบบ เฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไงนะครับผม โดยก็นี่แหละจะเป็นการอัปเดตทางด้านของเทรนเนอร์เนาะ ซึ่งเป็นอะไรที่แปลกมาก เพราะว่าปกติเนี่ยทางด้านของเทรนเนอร์ทุกคนก็น่าจะรู้นะ ว่าถ้าเราทำ quest ของเทรนเนอร์ครบ 1 ตัวเนี่ย มันจะได้ของทางด้านของ point เพิ่มเป็น special point เนาะ ก็เนี่ยอย่างเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม durability น้องกันเนี่ยบวก 50 อันเนี้ยมันก็มาจากทางด้านของตัว เทรนเนอร์เนาะ ก็เห็นไหมจะมี special point บวกข้างหลัง แต่รอบนี้ไม่ใช่ special point จะเป็นการเพิ่มจากการดูด XP ของแต่ละตัว ซึ่งแบบ เฮ้ย เป็นไปได้ยังไง ก็นั่นแหละประมาณนั้นครับจากทางด้านของอัปเดตเทรนเนอร์นั่นเองครับผม และอัปเดตต่อไปจะเป็นทางด้านของอัปเดตเกี่ยวกับการกินศพของทางด้าน CCG นั่นเองครับผม ใช่ ซึ่งถ้าทุกคนจำไม่ผิด ผมเคยทำ Live Auto Click อยู่ ถ้าทุกคนจำได้ตอนที่ผมไลฟ์ว่า 50 ล้านเยนจะได้ภายในเวลากี่ชั่วโมง ทุกคนจำได้ไหม คลิปนั้นอะถ้าเกิดใครจำไม่ได้อ่ะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ตัว i อ่ะ ก็เป็นประมาณนั้น ก็ทุกคนก็ลองไปดูได้ เมื่อผมมาฆ่าตรง CCG ตัวเนี้ยทุกคนจะจำได้ว่าทางด้านของฝั่ง CCG เนี่ย ถ้าเราฆ่าของฝั่ง CCG กันเอง แล้วเรากินเนี่ย มันศพมันก็จะยืนนิ่งอยู่ใช่ไหมแป๊บนึงผมขอเปิดเสียงก่อน อ่ะ ก็ถ้าเกิดสมมติว่าเราฆ่า CCG แล้วเรากิน CCG อ่ะศพจะยังอยู่ และจู่ๆก็หายไปเองถูกต้องปะล่ะทุกคนน่าจะจำได้ แต่รอบนี้ถ้าเรากินมัน ศพจะหายไปเลย ใช่ แต่ ถามว่า มันเป็นกับกูลไหมผมบอกเลยว่ากูลไม่เป็นครับผม ใช่กูลไม่เป็นเดี๋ยวผมจะมาลองพิสูจน์ให้ดูว่าจริงๆแล้วฝั่งกูลอ่ะมันก็ไม่ได้เป็นคือของฝั่ง CCG อ่ะกินแล้วศพหายไปเลยทุกครับทุกคนคือตอนแรกอ่ะ ใครยังพอจำได้อยู่เวลาเราฆ่าฝั่ง CCG อ่ะ แล้วเรากินศพมันอ่ะมันจะยังนอนค้างอยู่แล้วเดี๋ยวมันจะหายไปเองแต่สำหรับฝั่ง กูลไม่ครับผมนี่เดี๋ยวดู สำหรับฝั่งกูล เมื่อเราตีเข้าไปปุ๊บแล้วเรากินมัน มันก็ยังจะยืน stack อยู่เหมือนเดิม มันก็ยังจะยืนมันก็ยังจะเป็นศพอยู่อย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวเราก็รอตัวใหม่มาใช่ไหมแล้วเราก็ฆ่าปุ๊บ แล้วเราก็กินมัน แล้วเดี๋ยวก็จะมีเฮลิคอปเตอร์เห็นไหมนี่มีเฮลิคอปเตอร์มาโหนเอาสลิงขึ้นไปประมาณนั้นแหละก็นี่ก็จะเป็นทางด้านของอัปเดตใหม่ของทางด้าน ro-ghoul นั่นเองครับผมโดยรอบนี้ก็จะเป็นทางด้านของฝั่ง CCG ล้วนๆเลยเนาะก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอจบคลิปกันไว้เป็นเพียงเท่านี้นะครับผมก็ถ้าชอบฝากที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไป และ ไม่พลาดการแจ้งเตือนทุกครั้งในการเมื่อผมอัปโหลดคลิปวิดีโอนั่นเองครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวกลับลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ